ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่บ๊วยอรวรรณนะคะ BSK Smart Group นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องแบบประกันโควิดของบริษัททิพยประกันภัยค่ะสำหรับทิพยประกันภัยนะคะ ก็เป็นบริษัทนะคะที่ขอแนะนำเลยนะคะ เป็นอันดับแรกๆนะคะ เพราะว่าพี่บ๊วยมองว่า ตอนนี้นะคะมีแค่บริษัทเดียวที่สามารถทำประกันแล้วก็คุ้มครองได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีระยะเวลาในการรอคอยโรคนะคะ ระยะเวลาในการรอคอยหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงว่าถ้าคุณทำประกันใช่ไหมคะแล้วกรมธรรม์อนุมัติความคุ้มครองแล้วนะคะ ต้องบวกไปทั้งหมด 14 วัน ใน 14 วันนี้คุณห้ามป่วยเด็ดขาด สมมติว่าคุณทำประกันอนุมัติวันที่1นะคะในกรมธรรม์เขียนว่าวันคุ้มครองวันที่ 1 บวกไป 14 วันนะคะ แสดงว่าใน 14 วันนี้คุณห้ามตรวจพบตรวจเจอหรือว่าป่วยเป็นโรคโควิดเด็ดขาด ถ้าคุณป่วยปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะไม่คุ้มครองนะคะ ซึ่งทิพยประกันภัยจะไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของระยะรอคอยสรุปสามารถทำประกันแล้วก็คุ้มครองได้ในทันทีค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันภัยแล้วก็เบี้ยประกันภัยนะคะ ทิพยประกันภัยนะคะ ตอนนี้เราก็ขายทั้งหมดด้วยกัน 2 แผนนะคะ โดยแผนแรกนะคะจะมีเบี้ยอยู่ที่ 450 บาทนะคะ แผนที่2นะคะเบี้ยอยู่ที่ 850 บาทค่ะการจ่ายนะคะของทิพยประกันภัยนะคะ จ่ายด้วยกันทั้งหมดนะคะ 2 หมวดหลักๆ ด้วยกันนะคะ หมวดที่ 1 ก็คือกรณีนะคะที่เราตรวจพบตรวจเจอแล้วไปเข้า admit นอนโรงพยาบาลนะคะ บริษัททิพยบอกว่านะคะ วันนี้ถ้าเราต้อง admit โรงพยาบาลนะคะเขาจ่ายวงเงินให้คุณก่อนเลยก้อนที่1นะคะ ก้อนที่1เนี่ยก็คือวงเงินที่ใช้คำว่าค่ารักษาพยาบาลตามจริง เบิกได้ตามจริงนะ ก็คือเราเข้าไปนอนในโรงพยาบาลนะคะ ค่าใช้จ่ายตามบิลออกมาเท่าไหร่นะคะทิพยะก็จ่ายตามบิลแต่ไม่เกินทุนประกัน อย่างเช่นว่าคุณซื้อแผนที่ 1 เอาไว้เบี้ย 450 บาท ทิพยะบอกว่าจ่ายค่ารักษาให้400จ่ายค่ารักษาให้ทั้งหมด 50,000 บาทนะคะ คุณนอนไปนะคะ ค่ารักษาอยู่ที่ 50,000 บาท เขาก็จ่ายคุณ 50,000 บาทตามนี้นะคะ ต่อมานะคะถ้าเกิดเหตุนะคะ เข้าขั้นวิกฤตแพทย์ลงความเห็นว่าโคม่านะคะทิพยะบอกว่าจะจ่ายให้วงเงินอีกหนึ่งก้อนนะ ก็คือ 500,000 บาทตามทุนประกันค่ะ แล้วก็ปิดกรมธรรม์เลยนะคะ กรณีที่เราซื้อแผนประกันนะคะทิพยประกันภัยเบี้ย 850 นะคะ วงเงินก็จะสูงกว่านั้นนะคะ โดยที่กรณี admit นะคะ จะมีการจ่ายตามจริงเป็นค่ารักษาพยาบาลนะ ให้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาทต่อกรมธรรม์ต่อมาถ้าโคม่านะคะ บริษัทนะคะก็จะจ่ายให้วงเงินอีกหนึ่งก้อนค่ะ ก็คือวงเงินที่ 1 ล้านบาทค่ะ เรามาดูเงื่อนไขของความคุ้มครองกันเลยนะคะ ความคุ้มครองนะคะเขารับอายุนะคะ ตั้งแต่ 1 ขวบจนถึง 99 ปีค่ะ แล้วก็รับนะคะ ทุกคนเลยนะคะที่ ไม่เรียกว่าอะไรคะทุกคนเลยนะคะ ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ รวมถึงนะคะมีโรคประจำตัวก็รับ แต่ว่าต้องไม่เป็นคนพิการนะ เป็นข้อยกเว้นข้อเดียวที่ไม่ใช่คนพิการ แต่คนป่วยหรือว่ามีโรคประจำตัวก็ยังรับอยู่นะตอนนี้นะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของระยะเวลารอคอยอย่างที่บอกทิพยประกันภัยสามารถทำประกันได้เลยที่ไม่ต้องมีระยะในการรอคอยนะคะ ดังนั้นใครที่มีความเสี่ยงสูงนะคะพี่บ๊วยแนะนำเลยว่าคุณซื้อทิพยประกันภัยดีกว่า เพื่อคุณได้รับความคุ้มครองที่ทันท่วงทีนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะก็คือขั้นอาชีพนะคะ ทิพยประกันภัยบอกว่าไม่มีการกำหนดในเรื่องของขั้นอาชีพนะคะ สามารถขายได้ทุกอาชีพนะคะทำประกันได้ทุกอาชีพไม่ว่าคุณจะเป็นหมอแพทย์พยาบาลนะคะ เป็นบุคคลที่ทำงานในท่าอากาศยานนะคะ เช่นแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตหรือพนักงานที่ทำงานอยู่ในท่าอากาศยาน หรืออยู่ในสถานพยาบาล คุณสามารถเลือกแผนทิพยประกันภัยได้เลยนะคะค่ะ การจำกัดในเรื่องของการซื้อกรมธรรม์ค่ะทิพยะบอกว่าเขาจำกัดให้นะคะอยู่ที่ 1 คนซื้อได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ทุนประกัน 1 ล้านบาท ดังนั้นนะคะ คนที่ซื้อประกันทิพยะนะคะ ถ้าคุณซื้อแผน 450 บาท คุณสามารถซื้อได้สูงสุด 1 คนก็คือ 2 กรมธรรม์แต่เกิดว่าคุณซื้อแผน 850 บาทนะคะ 1 คนค่ะ คุณซื้อได้เพียงแค่ 1 กรมธรรม์เท่านั้นนะคะ พี่บ๊วยเลยแนะนำว่าถ้าวันนี้คุณต้องการทุนที่สูงนะคะ ความคุ้มครองที่สูงนะคะ ให้คุณเลือกทิพยประกันภัยแผน 850 บาทค่ะ ใครมีคำถามอื่นๆนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ที่คลิปนี้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ